นี่ค่ะพี่น้องคือกะทิ มะพร้าวกระป๋องนะคะ นะคะแม่ครูเอากะทิใส่แล้วเอาน้ำเชื่อมใส่ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะพร้อมเสิร์ฟได้ค่ะพร้อมทานได้ สวัสดีแม่ครูก็ชอบกินของหวานแตงไทยอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเอาน้ำตาลกับ กะทิมาค่ะพี่น้องวันนี้ก็ ค่ะพี่น้องค่ะตักน้ำเชื่อม นะคะแม่ครูปาดแตงแล้วนะคะตอนนี้ก็มันหวานมันไหม นะคะแม่ครูชิมก่อน แม่ครูก็ชอบกินของหวานแตงไทยอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเอาน้ำตาลกับ กะทิมาค่ะพี่น้องวันนี้ก็ค่ะ ชิมดูแล้วหวานมันค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็เลยทำของหวานแตงไทยนี่ค่ะ เอาเม็ดมันออกแล้วนะคะ มันหวานมันไหม นะคะแม่ครูชิมก่อน นะคะ แม่ครูไปตลาดมาก็เลยได้แตงไทยมา ได้แตง ค่ะพี่น้องขาวันนี้ แม่ครูทำเป็นชิ้นนะคะดีค่ะ แม่ครูชิมลองดูก่อนว่ามันอร่อยไหม ต่อไปเราก็ทำเป็นชิ้นค่ะพี่น้อง ใส่ค่ะ น้ำตาลผสมกับกะทิเสร็จแล้วแม่ครูทำ แตงเป็น ชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วก็ นะคะปาดเป็นชิ้นค่ะพี่น้องค่ะก็เอาน้ำเชื่อมใส่ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้ค่ะ พร้อมทานได้ สวัสดีของหวานแตงไทยค่ะพี่น้อง นะคะแม่ครูชอบกินของหวานแตงไทย เลยมาทำ เป็นของหวานแตงไทยค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าแม่ครูชอบกินก็เลยทำบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ มันเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วแม่ครูก็ ชิ้นพอดี ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะได้ เอาไปใส่น้ำหวานนะคะเป็นของหวาน แต่แม่ครูก็ชอบกินของหวานแตงไทยอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเอาน้ำตาลกับ กะทิมาค่ะพี่น้องวันนี้ก็ ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ แม่ครูทำเป็นชิ้นนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นะคะพี่น้องค่ะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ดีค่ะ แม่ครูชิมลองดูก่อนว่ามันอร่อยไหม นะคะแม่ครู ปาดแตงแล้วนะคะตอนนี้ก็ดีค่ะ แม่ครูชิมลองดูก่อนว่ามันอร่อยไหม แตงไทยมาค่ะพี่น้องแม่ครูก็เลยอยากของหวานแตงไทยเพราะว่า มาทำของหวานแตงไทยอีกเหมือนกันค่ะ ตอนนี้แม่ครูต้มน้ำตาลแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ชิมดูแล้วหวานมันค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ แม่ครูไปตลาดมาก็เลยได้แตงไทยมา ได้แตงดีค่ะ แม่ครูชิมลองดูก่อนว่ามันอร่อยไหม ใส่ค่ะ น้ำตาลผสมกับกะทิเสร็จแล้วแม่ครูทำ แตงเป็น ชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วก็ ชิ้นพอดี นะคะต่อไปแม่ครูก็จะไปเอาแตงมาใส่ค่ะ นะคะ แตงไทยนะคะ นะคะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ พอดีทานค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ ต่อไปเราก็ทำเป็นชิ้นค่ะพี่น้อง ต่อไปเราก็ทำเป็นชิ้นค่ะพี่น้อง มันหวานมันไหม นะคะแม่ครูชิมก่อน เลยมาทำ เป็นของหวานแตงไทยค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าแม่ครูชอบกินก็เลยทำบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ ของหวานแตงไทยค่ะพี่น้อง นะคะแม่ครูชอบกินของหวานแตงไทย เอาในมันออกค่ะ เอาในมันออก นะคะ มันเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วแม่ครูก็คือกะทิ มะพร้าวกระป๋องนะคะ นะคะ นะคะแม่ครูเอากะทิใส่แล้วของหวานแตงไทยค่ะพี่น้อง นะคะแม่ครูชอบกินของหวานแตงไทย ชิ้นพอดี หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นะคะพี่น้องค่ะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะได้ เอาไปใส่น้ำหวานนะคะเป็นของหวาน แต่ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เลยมาทำ เป็นของหวานแตงไทยค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าแม่ครูชอบกินก็เลยทำบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ แม่ครูไปตลาดมาก็เลยได้แตงไทยมา ได้แตง วันนี้ก็เลยทำของหวานแตงไทยนี่ค่ะ เอาเม็ดมันออกแล้วนะคะ ไปก็จะเอากะทิใส่ค่ะ นะคะน้ำตาลหม้อน้ำตาลเดือดแล้วต่อไปเราก็เอากะทิ ตัวนี้ก็คือ ของหวานแตงไทยค่ะพี่น้อง นะคะแม่ครูชอบกินของ